สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขและความสำเร็จทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ มีกัลยาณมิตรบางคนคอมเมนต์ถามมาว่าบางท่านนั้นมีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่หลายจุดหลายตำแหน่งมาก ในกรณีนี้แอดจะขอพูดถึงผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเฉพาะตำแหน่งที่ขึ้นระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง ซึ่งตำแหน่งที่เกิดระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนั้นจะเป็นตำแหน่งพิเศษที่บ่งบอกว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ลงมาเพื่อที่จะขัดเกลาจิตตัวเองและเพื่อที่จะมาปฏิบัติภารกิจบางสิ่งบางอย่างบนโลกมนุษย์ ซึ่งภารกิจนั้นเป็นภารกิจที่ประกอบด้วยคุณงามความดีทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ส่วนกากบาทในจุดอื่นนั้น วันนี้จะยังไม่ขอกล่าวถึง หากคุณเข้ามาฟังคลิปนี้หรือเข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรก ขอให้คุณนั้นยกมือของคุณขึ้นมาดูว่า ตัวคุณนั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ ลักษณะของกากบาทกลางฝ่ามือที่พูดถึงนี้ คือกากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง จะมีลักษณะคล้ายกับตัว X หรือเครื่องหมายคูณก็ได้ หรือจะมีลักษณะคล้ายกับเครื่องหมายบวกก็ได้ ลักษณะเส้นนั้นจะตัดกันอยู่ระหว่างปลายเส้น หรือตัดกันอยู่ระหว่างต้นของเส้นก็ได้ จะตัดกันอยู่ตรงไหนก็ได้ ถือว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะไม่ว่าคุณจะมีกากบาทแบบใด แบบใดก็ตามดังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนี้ คุณนั้นคือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ลักษณะเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากเส้นกากบาทนั้นคมชัด แสดงว่าเส้นกากบาทนั้นจะส่งพลังงานสูง แต่ถ้าหากเส้นนั้นมีความบางเบา ก็จะส่งผลน้อยลงตามลำดับ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนั้น อาจจะมีรูปร่างอาจจะมีรูปแบบแตกต่างกันไป บางคนก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายกับเครื่องหมายคูณ บางคนจะมีสัญลักษณ์คล้ายกับเครื่องหมายบวก ซึ่งส่งผลให้จะมีพลังงานและมีอิทธิพลมากกว่าผู้ที่มีลักษณะกากบาทที่เป็นเครื่องหมายคูณ บางคนนั้นจะมีเครื่องหมายกากบาทเพียงเครื่องหมายเดียว บางคนก็อาจจะมีอยู่สองเครื่องหมาย ถ้าหากว่าคุณมีสองเครื่องหมาย คุณสังเกตดูระหว่างสองเครื่องหมายนั้น ถ้ามีรูปสัญลักษณ์ขึ้นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อระหว่างกากบาทที่หนึ่งและกากบาทที่สอง หากเส้นที่มาเชื่อมต่อกันนั้น ก่อให้เกิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้รับพลังงานปกป้องคุ้มครอง ซึ่งส่งผลให้คุณนั้นได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีลักษณะที่แตกต่างจากบุคคลโดยทั่วไป เป็นผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้ลงมาทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะมีลักษณะที่พิเศษต่างจากคนอื่น มักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีญาณสัมผัสพิเศษ มีญาณหยั่งรู้ คาดการณ์อะไรได้แม่นยำ หากสังเกตตัวเองจะพบว่า บางครั้งเราอาจจะคิดขึ้นมาแวบๆว่าเรื่องราวนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเราก็ลืมมันไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็พบว่าเรื่องที่เราได้คาดการณ์ไว้นั้นมันได้เกิดขึ้นจริง ซึ่งบางเรื่องเราได้ลืมไปเสียสนิท เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วจึงนึกได้ว่าเราเคยคาดการณ์ไว้นี่นา ฝันแม่นยำ ลองย้อนไป คุณเคยฝันแม่นยำบ้างหรือไม่ บางคนไม่ค่อยฝันแต่ฝันยามใดก็ดูจะแจ่มชัด เหมือนดูหนัง เหมือนเป็นเรื่องราวที่ประทับใจทั้งที่ไม่เคยคิดในเรื่องแบบนี้มาก่อน และบางทีความฝันก็เหมือนจริงมาก พอสะดุ้งตื่นกลับจำไม่ได้ จนเมื่อวันหนึ่ง เราก็ไปเจอสถานการณ์เหมือนที่เราฝัน เราจึงนึกขึ้นมาได้ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยฝันในเรื่องราวนี้ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะช่างสังเกตชอบอ่านคนชอบวิเคราะห์คน มันเหมือนกับเป็นความเคยชินอย่างหนึ่ง ที่เมื่อได้พบเจอกับสิ่งใด สมองก็จะทำการวิเคราะห์วิจัยโดยอัตโนมัติ มันเป็นไปเอง ขณะที่เราคุยหรือมอง สมองก็จะเริ่มประมวลสถานการณ์คำพูดกริยาท่าทาง สายตาของเขา ในที่สุดสมองก็จะสรุป และมักจะไม่พลาด มันเป็นการทำงานอย่างเป็นระบบของสมอง เป็นไปโดยอัตโนมัติ มักมีอาการปิ๊งแวบ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่คนเดียว เมื่อเรามีสมาธินิ่งมาก หากเกิดเหตุการณ์อะไร ตรงหน้าสมองก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ คิดวิเคราะห์แจกแจงและสรุปสุดท้ายจะตกผลึก และปิ๊งแวบขึ้นมา มักจะเป็นประโยคตกผลึกสั้นๆ ที่เรารู้สึกว่ามันใช่ มันเยี่ยมมากเลย ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะสัมผัสได้ถึงเสียงกลิ่น หรือสัมผัสเบาๆแผ่วๆ หรือบางครั้งอาจจะเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นด้วยตาเนื้อ และบางครั้งอาจจะเห็นในตาทิพย์ด้วยการนั่งสมาธิ เป็นสิ่งที่ผู้อื่นสัมผัสได้น้อยมาก แต่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะสัมผัสได้ อยู่ๆก็ได้กลิ่นน้ำหอมทั้งๆที่ไม่มีใครใช้น้ำหอม บางครั้งได้กลิ่นบุหรี่ บางครั้งได้กลิ่นน้ำหมาก ทั้งๆที่อยู่คนเดียว บางครั้งได้กลิ่นอาหารที่คนบางคนที่เราสนิทชิดเชื้อชอบ บางครั้งไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย กลับได้กลิ่นอะไรแปลกๆมา และบางครั้งอาการก็เกิดมาจากการนั่งสมาธิ เมื่อสมาธิตั้งมั่น ก็มักจะเห็นอะไรแปลกๆ อาจจะเป็นจิตวิญญาณที่เข้ามาขอส่วนบุญส่วนกุศล นี่จะเจอบ่อยๆ สำหรับผู้ที่สามารถที่จะนั่งสมาธิแล้วก็ตั้งจิตมั่นได้เร็ว เรื่องนี้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเจอบ่อยมาก จะเจอเหตุบังเอิญบ่อยๆ บางครั้งเราคิดถึงเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ อยู่ๆก็จะได้เจอเขา อยู่ๆก็จะมีเหตุให้ได้เจอกัน เป็นผู้ที่มีพลังจิตแรง หากกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วนั่งสมาธิกำหนด คุณจะประสบความสำเร็จได้ เรื่องนี้คุณต้องลอง
แล้วคุณจะได้ประจักษ์ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และสามารถที่จะนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้เป็นอย่างดี
คุณจะถูกมองว่าเป็นคนแปลก อาจจะถึงขั้นถูกมองว่าเป็นคนบ้า เพราะความที่คุณนั้นมีวิถีชีวิต มีความคิด มีสิ่งที่ได้พบได้เจอ แปลกกว่าคนผู้อื่น แนวความเชื่อ แนวความคิดของคุณ จึงค่อนข้างที่จะแปลก และมีความคิดที่นอกระบบ ทำให้คนอื่นมองว่าคุณนั้นเป็นคนที่แปลก อาจจะถึงขั้นถูกมองว่าบ้า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อตื่นรู้ จะเป็นผู้ที่มีโลกส่วนตัวสูง มักจะชอบปลีกตัวปลีกวิเวก มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง มักดำเนินชีวิตตามใจตัวเอง ตามแบบตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเอง และไม่สนไม่แคร์ หากใครจะมองว่าจิตผิดปกติ เพราะเขาจะไม่สนใจเรื่องราวของคนอื่น มั่นใจที่จะใช้ชีวิตที่แตกต่าง จะมีความพิเศษในตัวเองที่คนอื่นนั้นไม่เข้าใจ และเขาก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้ ความคิดการกระทำจึงไม่ค่อยจะเหมือนใคร เป็นเรื่องที่แปลก ถ้าหากผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ประสบเคราะห์กรรมหรือปัญหาที่ร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการใช้ชีวิตอื่นๆ มักจะมีปาฏิหาริย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุ้มครอง มาคอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดยที่คุณนั้นไม่ได้เอ่ยปากขอเลยด้วยซ้ำ เขาจะมาเองโดยอัตโนมัติ การที่คุณเกิดมาเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีทั้งส่วนดีและส่วนเสีย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น หากคุณมองด้วยจิตที่เป็นบวก คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งช่างดีเหลือเกิน ทุกสิ่งที่เกิดมานั้น ที่เกิดมาในชีวิตคุณนั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นการทดสอบก็จริง การให้บทเรียนก็จริง ล้วนแล้วแต่เกิดประโยชน์ต่อคุณทั้งหมดทั้งสิ้น หากคุณได้ตื่นรู้ คุณจะรู้ว่าสิ่งใดที่คุณควรทำ ซึ่งถ้าทำแล้วชีวิตคุณจะดี ดีงาม ดีมากๆ ดีแบบเจริญรุ่งเรือง เพราะคุณนั้นมีความพิเศษในหลายๆเรื่องที่จะนำพาให้ชีวิตของคุณนั้นมีพลังงานดีๆ มาผลักดัน ให้สิ่งที่คุณคิด ให้สิ่งที่คุณทำนั้นก้าวไป และเจริญงอกงามได้อย่างมั่นคง แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าหากคุณนั้นทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย เป็นกรรมหนัก เป็นกรรมบาป คุณจะได้รับผลแห่งกรรมนั้นแบบรุนแรง ซึ่งถ้ามองในแง่บวก เท่ากับว่า สวรรค์นั้นเตือนให้คุณอยู่ในแนวทางของความดี
ตักเตือนให้คุณนั้นพึงระลึกถึงความดีละเว้นความชั่ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ พึงมีสติอยู่ทุกขณะ สวรรค์ท่านเมตตาที่จะคอยส่งสัญญาณมาตักเตือนให้เรานั้นดำเนินแนวทาง การใช้ชีวิตอยู่ในความดี และไม่ไปข้องแวะกับความชั่วทั้งหลายทั้งปวง นี่คือความเมตตาที่ท่านส่งสัญญาณมาให้คุณอยู่สม่ำเสมอ
คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือที่อยู่ระหว่างเส้นใจและเส้นสมองหรือไม่ และคุณมีกี่กากบาท คุณมีกี่เครื่องหมาย และเครื่องหมายกากบาทของคุณนั้นอยู่ในตำแหน่งใด ยกมือขึ้นมา แล้วก็มองเปรียบเทียบ
กับรูปที่แอดขึ้นโชว์ไว้ค่ะ คุณมีอยู่ตำแหน่งใดบ้าง
ในตำนานโหราศาสตร์ไทยนั้นได้เรียกคำว่ากากบาทกลางฝ่ามือนั้น ท่านเรียกว่าเส้นนี้คือเส้นประสาทพร หรือเส้นกากบาทลึกลับ หรือเส้นกางเขนพระเจ้า กากบาทที่เกิดขึ้นกลางฝ่ามือ บางครั้งอาจจะเกิดจากเส้นวาสนาถูกตัด แล้วกลายเป็นกากบาทขึ้นมากลางฝ่ามือ นั่นหมายถึงว่า ชีวิตของคุณนั้นต้องเจอกับอุปสรรคอย่างใดอย่างหนึ่ง กว่าที่จะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ หากชีวิตของคุณนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยยากลำบากเจอบททดสอบมากมาย ก็เป็นเพราะว่าชะตาชีวิตของคุณนั้นเป็นแบบนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านได้โดยง่าย ถ้าคุณนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติตัวถูกต้องทั้งกายวาจาและใจ รวมทั้งหมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการทำทาน การถือศีล การสวดมนต์ และการภาวนาหรือการนั่งสมาธิ หากเส้นกากบาทของคุณปรากฏตรงเนินพฤหัส เนินพฤหัสหมายถึงเนินที่อยู่ใต้โคนนิ้วชี้
ถ้าเส้นกากบาทของคุณอยู่บริเวณใต้โคนนิ้วชี้ และอยู่ในเส้นใจและเส้นสมอง
แสดงว่าคุณนั้นจะชอบในการเรียนรู้ทางไสยศาสตร์หรือการเป็นหมอดู หรือเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมของชีวิต คุณจะเป็นคนที่ชอบสั่งสอน ชอบพูด ชอบแนะนำ แนะแนวให้คนอื่น หรือคุณอาจจะชอบเรื่องของหมอดู หากเส้นกากบาทของคุณนั้นปรากฏอยู่ที่เนินเสา หรือปรากฏอยู่ใต้นิ้วกลาง คุณจะเป็นคนที่ชอบศึกษาในเรื่องศาสนา คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์สูง มีโอกาสที่จะได้เจอกับสิ่งลี้ลับ สิ่งเร้นลับ มีโอกาสที่จะได้เห็นเป็นภาพ เป็นด้วยตาเนื้อบ้าง ด้วยตาทิพย์บ้าง มักจะเป็นผู้ที่สัมผัสกับจิตวิญญาณบ่อยมาก มีโอกาสที่จะเห็นผีบ่อย คุณเหมาะที่จะเป็นนักพยากรณ์โดยอาชีพ และคุณสามารถที่จะแต่งตำราทางพยากรณ์ได้ดี ถ้าคุณมีเส้นกากบาทที่อยู่ใต้เนินอาทิตย์ หรืออยู่ใต้โคนนิ้วนาง คุณจะเป็นผู้ที่ชอบเรียนวิชาลึกลับ ชอบเกี่ยวกับเรื่องศิลปศาสตร์ต่างๆ อาจจะเป็นผู้ที่ชอบสักยันต์ลงยันต์ เป็นวิชาเกี่ยวกับไสยศาสตร์ แต่รวมกับศิลปศาสตร์ ถ้าคุณมีเส้นกากบาทอยู่ใต้เนินพุธ หรือต่ำลงอยู่ที่เนินจันทร์ เนินพุธนั้นหมายถึงเนินที่อยู่ใต้นิ้วก้อย ส่วนเนินจันทร์นั้นจะอยู่ต่ำลงมาจากเนินนิ้วก้อยค่อนมาทางข้อมือ นั่นคือเนินพุธและเนินจันทร์ คุณจะเป็นคนที่มีจิตที่อ่อนโยนอ่อนไหว เป็นผู้ที่มีความละเมียดละไม เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว ขี้สงสาร และเป็นคนที่มักจะแต่งกาบแต่งกร แต่งโครงได้ไพเราะ เป็นความสามารถพิเศษเป็นพรสวรรค์ของคุณเลยทีเดียว เป็นผู้ที่มีวาทศิลป์ พูดจาเก่ง โน้มน้าวเก่ง ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่อ่านจิตอ่านใจผู้คนคาดการอะไรได้แม่นยำ
ถ้าค่อนไปเนินพุธ คุณจะเจรจาค้าขายมีวาทศิลป์ดี
ถ้าคุณใช้ความสามารถของคุณไปใช้ให้เกิดประโยชน์ จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองเป็นอย่างมาก
และถ้าหากคุณมีเส้นกากบาทอยู่ใต้เส้นหัวใจ
กากบาทนั้นอยู่ติดเส้นหัวใจมากกว่าเส้นสมอง แสดงว่าคุณนั้นเป็นคนที่เชื่อในเรื่องโชคลางมาก เชื่อในเรื่องลางสังหรณ์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แต่ถ้าหากว่าคุณนั้นมีเส้นกากบาทที่อยู่ติดกับเส้นสมองมากกว่าเส้นหัวใจ กากบาทนั้นจะมาไขว้อยู่ใกล้กับเส้นสมองมากกว่าเส้นหัวใจ นั้นแสดงว่าคุณจะเป็นผู้ที่ใช้ความคิดใช้วิจารณญาณใช้สมองมากกว่าความเชื่อ ถามว่าคุณเชื่อโชคลางไหมเชื่อ แต่คุณก็จะใช้ความคิดใช้ปัญญาไปวิเคราะห์มากกว่าที่จะเชื่อโดยที่ไม่ใช้ความคิด คุณจะมีสติมีปัญญาในการที่จะวิเคราะห์มากกว่า และถ้าหากว่าเส้นกากบาทของคุณนั้นเกิดจากเส้นโชคลาภวาสนา
แล้วถูกไขว้ทำมุมเป็นสัญลักษณ์ที่สวยงาม
คุณจะเป็นคนที่มีพลังจิตที่สูงมาก
คุณสามารถที่จะเป็นนักสะกดจิตได้ เป็นผู้ที่ใช้พลังจิตในเรื่องราวต่างๆได้ดี คุณสามารถที่จะเป็นโค้ช เอ็น แอล พี ได้ คุณสามารถที่จะใช้พลังจิต
พลังจิตคุณจะสูงมาก สามารถจะใช้พลังจิตของคุณนั้นมาเป็นอาชีพได้ วันนี้แอดนำความรู้ นำเคล็ดลับ นำความลับมาเปิดเผย มาเล่าให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้ฟัง เรียกได้ว่าคีย์นี้คุณสามารถนำเอาไปต่อยอด เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองสร้างอาชีพ สร้างความโดดเด่นให้ตัวเอง สร้างตัวของตัวเองให้มีตัวตนได้เลย ยกมือขึ้นแล้วสังเกตตัวเองว่าตัวเองนั้น มีความสามารถในด้านใด มีกากบาทอยู่ตรงจุดใด และพัฒนาตัวเอง สิ่งแรกที่แอดแนะนำคุณก็คือ การสวดมนต์ภาวนาทำให้เป็นวินัย ตั้งจิตให้มั่น ศึกษาการใช้พลังจิต เพื่อที่จะพัฒนาให้จิตของตัวเองนั้นมีพลังสูง หรือพัฒนาพลังจิต เพื่อที่จะนำพาให้ตัวเองนั้นพัฒนาความสามารถอย่างอื่นของตัวเองให้มันดีขึ้น ใครที่มีความสามารถในด้านใดก็พัฒนาในด้านนั้น แล้วนำไปต่อยอด ทุกวันนี้โลกทุกวันนี้เป็นโลกแห่งออนไลน์ สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่เข้าถึงกันไปได้ทั่วโลก คุณสามารถที่จะสร้างตัวตนได้ในทั่วโลก คุณสามารถจะดังได้ในชั่วพริบตา เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้แล้ว คิดว่าคุณคงจะพอมองออกว่าคุณนั้นชอบอะไร คุณนั้นอยากจะทำอะไร และสิ่งใดที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข หากนำสิ่งที่คุณมี นำความสามารถของตัวเองสิ่งดีๆของตัวเองออกมาพัฒนาแล้วนำมาต่อยอด ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคน ยังสับสนในชีวิต ยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ลืมมองเข้ามาข้างใน ลืมหาส่วนดีของตัวเองแล้วพัฒนา หากคุณนั้นยังสับสน หากคุณนั้นยังหลับไหลอยู่ ยังไม่รู้จุดหมายชีวิตของตัวเอง ยังไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นใคร ขอให้คุณฟังคลิปนี้ ฟังแล้วฟังอีก ฟังแล้วฟังอีก แล้วกลับไปนั่งสมาธิคุยกับตัวเอง ถามตัวเองตอบตัวเอง ถามตัวเองตอบตัวเอง ค้นหาตัวเองให้เจอ จงใช้เวลาอยู่กับตัวเอง จงใช้เวลาคุยกับตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่ามันแสนจะวิเศษ การที่คุยกับตัวเองนี้มันวิเศษที่สุดแล้ว เพราะไม่มีใครที่จะเข้าใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง คลิปนี้ขอเป็นไกด์ไลน์ให้ชาวผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน ได้ค้นเจอค้นพบหนทางที่ดีของชีวิต ใครที่รู้สึกเก็ต ขอให้คุณช่วยกรุณากดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วแอดจะได้นำพลังงานดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาเสนอมาเล่าสู่กันฟัง ใครที่ยังไม่กดติดตามมากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกัน เพื่อที่คุณนั้นจะได้พบแสงสว่างแห่งชีวิต อาจจะคลิปใดคลิปหนึ่ง ที่อาจจะปิ๊งแวบคุณขึ้นมา แล้วคุณได้ค้นพบคุณได้เจอตัวตนของตัวเอง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อดีต คุณคือผู้ที่มีสติปัญญาชาญฉลาด อย่าปล่อยให้ตัวเองเสียเวลาชีวิตไปกับเรื่องที่ไร้สาระ อย่าจมอยู่กับสิ่งที่เป็นการมโน อย่าหลงทาง จงหันมาพัฒนาตัวเอง ไม่ทางโลกก็ขอเป็นทางธรรม ไม่ทางธรรมก็ขอเป็นทางโลก หากเป็นไปได้พัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรม นำพาตัวเองสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ในชาตินี้และชาติหน้าไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณแชร์แล้วขออนุโมทนาด้วยค่ะ คุณได้ทำทานด้วยการให้วิทยาทาน คุณได้ทำทานด้วยการให้ทำเป็นทาน ขอให้คุณจงมีแต่ความสุข ความสำเร็จเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนำพาตัวเองไปสู่ความสุขและความสำเร็จตลอดไปทั้งในชาตินี้และชาติหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ